มีเรื่องอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เข้าเรื่องเลย เมย์
ล่าสุดพี่เมย์
ออกมาเหมือนแบบ
เมย์ไหน
เหมือนพูดบอกว่าพี่แอมกำลังคบกันอยู่กำลังดูใจกันอยู่
เมเมพีพูดบอกว่าเราอะคบ คบกันเขาเออเขาก็คบคบกันอยู่นะอะไรอย่างงี้
เขาก็บอกว่าดูดูกันอยู่ค่ะก็คุยคุยกันอยู่
เออดูดูกันอยู่และและเป็นจริงอย่างที่เมย์ว่าไหมคะ
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ อืม
ถือว่าดูดูเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
อืม
แล้วมีพี่เมย์เขามีไปบอกอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าเอ้ยฉันหลุดพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรคือเวลาคุยก็คุยเป็นเพื่อนกันอยู่ ไปไหนก็ไปด้วยกันมีข่าวออกเราก็ยอมรับ
อืม
อันไหนไม่ใช่เรื่องจริงก็บอกไม่จริง อันไหนจริงก็บอกจริง
อืมค่ะและพี่อ้ำรู้ไหมคะว่าวันนั้นเมย์แบบว่าหลุดปากพูดออกไป นั้นที่ไปงานกัน
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ยุ่งอยู่
อืมแต่ก็ไม่ได้โกรธหรืออะไรใช่ไหมคะที่เพื่อนหลุดปาก
ไม่ค่ะวันนี้กะชวนทานส้มตำเหมือนเดิม
แต่พี่เมย์เขาก็เชียร์นะคะเขาบอกว่าเขาก็เชียร์ให้พี่แอมแบบว่าเออสานสัมพันธ์กับพี่อ้ำ
ค่ะเขาคงเห็นว่าอ้ำแบบ โสดมานานมั้งคะเขาก็เชียร์แหละค่ะเชียร์ทุกคนนะคะ
อ่า
อืมเขาบอกว่าเพื่อนๆในกลุ่มค่อนข้างเชียร์บอกว่าเขาก็น่ารักดีอะไรอย่างนี้
ค่ะ เป็นคนดีค่ะ
อืมเป็นเป็นน่ารักอย่างที่เพื่อนๆบอกไหมคะพี่อ้ำ
ดีค่ะ เป็นคนดี
ความเป็นไปได้จากการเชียร์ลุ้นๆของเพื่อนๆล่ะครับพี่
ก็จริงๆแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากกว่านี้นะ
อืม
แรงเชียร์เยอะขนาดนี้เป็นแฟนกันเร็วขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆดูไปค่ะ ไม่รีบร้อนไปไหน ถึงอายุมากค่ะ มากแค่ตัวเลข แต่หน้าตายังไม่ไปยังไม่รีบไปไหนค่ะ
อืม เออ แล้วอย่างนี้ผู้ชายแบบว่าเขามีแบบว่ารีบหรืออะไรยังไงไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะเสียบดิพี่วินเสียบก่อน
คนโง่เลย
อีเหี้ยสับถอด
ก็ยังคุยคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาในฐานะที่เขาก็ไม่ใช่คนในวงการเนอะเขามีพูดหรืออะไรยังไงกับเราบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะ จริงๆแล้ว คือข่าวเขาออกมาเรื่อยๆอะค่ะที่ข่าวที่ออกมาจริงๆเขาก็ไม่มีโอกาสได้พูดอะไรอะนะคะ
อืม
ก็เห็นใจเขาทุกคนก็ไปนำข่าวเขามานำเสนอต่างๆ
อืม
มากมายอย่างเงี้ย อืม
อืมเขารู้สึกว่าแบบเสียความเป็นตัวของตัวเขาเองไหมหรืออะไรยังไงแบบ
ไม่ค่ะ
พอมารู้จักเรา
เขาก็บอกว่าบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ย
อืมแล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัวจริงๆจังๆกันสักทีคะ
ก็เราเพิ่งเพิ่งดูดูค่ะ ขอดูว่าดูดูดีกว่ายังไม่รู้ว่ายังไงค่ะ
อืม อืม
เห็นหมอช้างออกมาทำนายว่าถ้าเปิดตัวแฟนแล้วจะแบบเฮงกว่านี้จะรุ่งกว่านี้อะไร
จะรุ่งจะรวยทั้งงานทั้งเงินอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ้ำ
เหรอคะ
เออ
ก็ยังเรื่อยๆนะคะ
<laughs> จะเปิดไหมคะ
จะเปิดให้เร็วขึ้นไหมคะเผื่อจะ
เออ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
รุ่งกว่านี้
อืมมันมีข้ออะไรที่เรารู้สึกว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่เปิดอ่ะพี่อ้ำ มันมีตรงจุดตรงไหนที่
บอกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ว่าไม่อยากเปิด
อืมก็คือว่าจะ
เป็นเพราะว่า ถ้าเปิดแล้วกลัวแบบมันมีคนมายุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่อ้ำ
จริงๆคนก็จะเหมือนที่อย่างพี่บอกไปขุดคุยเรื่องราวเอาอดีตเข้ามาพูดซึ่งบางทีก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง
ของใครวะไอ้ พี่ดิว เสียบเป็นเซเว่น
เอามานำเสนอกันใหญ่อะไรเงี้ยมันก็
อืม
เราก็อึดอัดอยู่ตรงนี้ก็อึดอัดแล้วเขาเป็นคนนอกเขาไม่มีโอกาสที่ออกมาพูดชี้แจงว่า คนนี้จริงคนนั้นไม่จริง อันนั้นจริงไม่จริงอะไรเงี้ยคือปล่อยให้พูด
อืม
เหมือนพูดฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือสงสารเขาด้วยอย่างเงี้ย
ก็แค่เขานิดนึง
ใช่ค่ะอืมโอเคเนาะ
อืม อืมแล้วทุกวันนี้คือก็ถือว่า happy ดีไหมคะกับความกับหัวใจของเรากระชุ่มกระชวย
ก็ก็ดีค่ะแต่ตอนนี้เริ่มทำงานถ่ายละครแล้วก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ค่ะ
อืมแล้ว
ว่างแค่ตอนไปทานข้าวปกติกับเพื่อนๆแค่นั้นแหละ
แล้วอย่างนี้จะมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นไหมล่ะครับพี่แอม
เจอมากขึ้นคงไม่ได้เจอมากขึ้นนะคะ เพราะทำงานแล้วช่วงนี้
อืม
ก็ฝากไว้กับพวกพี่เมย์เพื่อนๆไปก่อน
เขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกับอ้ำนะคะพวกเมย์พวกอะไรเงี้ย
อืม
นานๆไปทานส้มตำกันทีทานข้าวกันทีก็แยกย้ายกลับบ้านแค่นั้นแหละ
อืมค่ะพอเราไม่มีเวลาเราต้องแบบว่ามาทำงานอย่างเงี้ยเขามีบ่นหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะตอนนี้แล้วก็คุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แค่นั้นเองคือยังไม่มีพัฒนาหรือว่าคืบหน้าอะไรเลย
อืมแต่ก็คือถือว่าหนุ่มคนนี้คือดูอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมคะตอนนี้
อืม ก็ไอ้ดูเนี่ยมันก็คือเรามีเพื่อนผู้ชายหลายคนนะคะก็คุยคุยแบบเพื่อนกันไปก่อนค่ะ
อืม อืมแต่คนนี้นี่มาวินที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ไม่สามารถตอบได้ค่ะ
<laughs> แสดงว่ามีหลายคนหรือคะหรือว่ายังไง
ไม่ได้มีหลายคนค่ะแต่มีเพื่อนหลายคนค่ะ
อืมแต่คนนี้ number one
ไม่เจาะจงเลยนะคะ เหนื่อยเนาะ
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเรื่อง
เวลาคุยอะไรเหนื่อยเนาะ
โอเค เออโอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเค
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ